แม่ค้า จะหน้าบูด อ่ะอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา นะครับทุกท่านอ่ะกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงผาเลาะ นะครับเนาะสวัสดีตอนเช้าๆนะครับกับบรรยากาศ หนาวเย็นเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง อ่ะ วันนี้นะครับทาง แม่มาต่อยนะครับ อ่า ก็ ทำอะไรนี่ ทำ
ทอดเกี๊ยว
ทอดเกี๊ยวนะครับทุกท่านเพื่อที่จะนำไป วางขายที่ร้านก๋วยเตี๋ยว นะครับซึ่งเมื่อวานนะครับทุกท่านเนาะ <laughs> แม่มาต่อยก็ทำทั้งหมด เท่าไหร่
สิบถุง
สิบถุง
ถุงละสาว
ถุงละยี่สิบบาทนะครับพี่น้องก็ ขาย น่าน่าจะขายหมดได้แหละเนาะทุกท่านเนาะ สิบถุงถุงละ ยี่สิบบาทนะครับทุกท่าน เพื่อที่ไปวางขายเวลาลูกค้านะครับมาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็จะได้กิน ลูกชิ้นนะครับนะ ห่อด้วยเกี๊ยวนะครับนี่ครับทุกท่านเนาะ อ่าอันนี้ไม้ไม้เท่าไหร่นี่แม่
ห้าบาทก็พอแล้ว
ไม้ห้าบาท นะครับ นี่
แต่วันนี้แม่ไม่ทำอันนี้นะนี่แม่ทำให้เจ้ากิน
เหรอ
แม่จะทอดเกี๊ยว
เอาไม่ทำอันนี้ด้วย ไม่หึ หึ ไม่หึนะฮะ เอฟ ซี นี่ ก็ทำไปครับทุกท่านเนาะเก็บเล็กผสมน้อยนะครับทุกท่านอันไหนที่ อ พอจะได้เงินได้ทองเราก็ทำไปนะครับทุกท่าน ยิ่งช่วงนี้นะครับ กรีดยางก็ยางก็ไม่ออกนะครับทุกท่าน ลดลงเรื่อยๆนะครับ <coughs> ไม่รู้ว่า สงสัยจะได้ปิดหน้ายาง <laughs> ดูแล้วนะครับทุกท่านเนาะ ก็หาไปนะครับทุกท่านเนาะ เมื่อวานเนี่ยขาย ได้สองร้อยบาท นะครับ ได้ได้ทุนคืนหรือยัง
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันเอาแล้วทุนซื้อมานี่แหละ
ยังไม่เห็นวิน
เออยังไม่เห็น <laughs> ยังไม่จ่ายด้วย เอา ทำไมไม่จ่าย
เอาเขาไม่ให้นะ
หรอ โอ้ยดูพี่น้อง เอฟ ซี
เราก็งมสาวไปโลดให้
เจ้าก็บิดเนี่ยแม่แม่
หยุดทำไม
เจ้าก็ เอามันจะได้ดู เก๋ไก๋
ค่อยทำเราเด้เมื่อวานน่ะนะ
ไม่บิดไปคนละอย่างไหมคนละคนละแนว แล้วก็เสียงอะทีนี้
เมื่อวานก็ทำเป็นบูเหรอเด้
อ่า
อืม
นี่ทุกท่านเนาะ ก็จะทำ ก่อน ให้มันเสร็จก่อนสิบโมง
อืม
นะครับทุกท่าน
เฮ้ยไปจ่ายข้าวก่อน
เออ นี่พี่น้อง
พอแล้วค่อยจะทอดให้เจ้ากิน ให้เจ้าไปหยอดน้ำโก
<laughs> มาดูด้านนี้กันนะครับ ส่วนอันนี้นะครับทุกท่านเนาะดูสมุนของผมนะครับที่เอามาใหม่ นะครับ ก็กำลัง เจริญเติบโต
แต่ละตัว
แต่ <laughs> ดูครับท้องมันโอ้ย นะครับ นี่เขาว่าเป็นเป็นอะไรนะ เป็นโรคตับนะครับดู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 
มันพะโล้มันพะโล้
อืมมันกินเยอะนะครับทุกท่านเนาะ ดูครับท้อง <laughs> มอมแมมมากเลยนะครับ เอฟ ซี หมา นะสีขาวนี่นะครับ หมาสีขาว
ไฟ
อยู่กับไฟ แต่ไอ้ไอ้ตัวนี้นี่ไอ้ไข่ตุ๋นนี่มัน ท้องมันแวบๆลงเนาะ แต่ไอ้พะโลนี่มันพะโล นะมันพะโลมันพะโล นะครับ นี่ ก็ก่อไฟให้มัน นอนผิงไฟตลอดนะครับทุกท่าน เริ่มตัวแล้วนะครับโอ้มันก็แพงกันอยู่เนาะ อืม มัน สงสัยมันหาหมัดให้กันมั้งนี่เนาะ มันเหมือนลิงนะตรงนี้ <laughs> มันหาหมัดให้กัน นะครับมันแพงกัน นะครับ นี่ ตอนแรกนะ ช่วงต้นเดือนนะครับ มัน คิดว่ามันจะไม่รอดนะฮะมันเป็นมันเป็นไข้นะฮะ เอฟ ซี ให้ยา อันนี้ฉีดยาฆ่าพยาธินะเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่ สองตัวนะครับ เป็นหมาพานเนาะขอจากชาวบ้านมาเลี้ยงนะครับ เมื่อคืนนี้ไม่รู้มันเห่าอะไรนะ ทุกท่าน
อ๋อแม่แม่
อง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 อยู่นะครับพี่น้อง อ้าย นะ นี่ ทุกท่าน ลองดูลองดูนะครับ ไม้ละห้าบาทนะฮะ แต่อันนี้
ทอดให้เจ้ากิน
ทอดให้พวกเราทานตอนเช้านะครับ กินอันนี้นะครับพี่น้องเนาะตอนเช้าเนาะ ทุกท่านมีอะไรก็กินไปนะครับ ขึ้นเขาก็ พอได้ได้แรงแล้วง่ายเนาะ นะครับ ไม่ได้เยอะนะครับ อาสุกแล้วบ่อน
โอ้ยเนี่ยมันกรอบนะ
อ๋อ จวด อย่าว่านะ ทุนหายกำไรหดนะ
<laughs> โอ้ยค่อยทำถึงอาทิตย์นี้
นะ เออ
มันก็พอแหงอยู่
เออ
อืม
เนี่ยเพราะเอาไปเอามาทุนอยู่ไหน กำไรอยู่ไหน
กิน กินหมดแล้วทุนนะ
เออ แม่มาตอยก็จะบอกว่าทุนเอ่อกำไรก็พวกแกกินยังไง
อืมทุนก็กินไปแล้ว
ทุนก็กินไปแล้วไง โอ้ยทุนหายกำไรหดครับพี่น้อง เอฟ ซี
<laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดา
จะทำอะไรก็ลงทุนนะครับพี่น้อง
อันนี้เขาเรียกว่าเล่นขายของนะคะ
เออดูสั่งอะไรนะจากแอปส้มสั่งอะไรนะ
<laughs> ไม่ใช่อันนั้นนะสั่งมาใช้ในครัวนะนะอืม
เหรอ ที่กองน้ำมัน นะ นี่ครับตอนนี้ทำขาย
ทำขายทอดเกี๊ยว
เออทอดเกี๊ยวเนาะ
รถไฟก่อน
ฮะพี่น้อง
กระแสตอบรับก็โอเคอยู่ได้
เออ <laughs> เออ นะ
<laughs> มันหมดอยู่เมื่อวานนะ
เหรอ
ทำถุงละยี่สิบบาทสิบถุงเนาะ
เออ
มันก็ได้อยู่
อืม
แต่เรายังไม่ได้หักต้นทุนนะนะ
อืมสุกแล้วมั้งอ่ะ
พอแล้วนี่เหลืองแล้วเนี่ย
เหรอ ฮะโอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับทุกท่านนะ
เอาถือไว้ให้แม่หน่อย
เข้ามาก็ใช้ครับทุกท่านเนาะสวัสดีครับ